ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พ่อท่านเอ็น วัดเขาราหู เกจิแห่งคีรีรัตน์นิคม ผู้สร้างตะกรุดไม้ไผ่ตายพายสุราษฎร์ธานี เกจิอาจารย์ผู้สร้างตะกรุดไม้ไผ่ตายอันลือลั่น แห่งคีรีรัตน์นิคม พระครูสุทนทวิสิทธิ์ หรือผู้ที่เคารพศรัทธาต่อท่าน เอ่ยนามท่านว่า พ่อท่านเอ็น หรือหลวงพ่อเอ็น กันจนติดปาก แต่เดิมพื้นเพท่านเป็นคน อำเภอคีรีรัตน์นิคม ได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ หก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ แรมสี่ค่ำ เดือนห้า ปีมะแม นามเดิม เพิม ทองสำริด บิดาชื่อ นายพัฒน์ ทองสำริด มารดาชื่อ นางพร้อม ทองสำริด ภูมิลำเนา หมู่ที่สาม ตำบลบ้านยาง อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี การศึกษาในวัยเยาว์ ท่านได้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนย่านยาว อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดปาการ อำเภอคีรีรัตน์นิคม เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งตรงกับวันจันทร์ แรม สิบสี่ ค่ำ เดือนหก ปีขาน โดยมีพระอุปัชฌายะคือ ท่านพระครูสถิตสันตคุณ ซึ่งในขณะนั้นปกครองวัดสถิตคีรีลม อยู่ต่อมาท่านได้อุปสมบทณพัทธสีมา วัดทีคาราม อำเภอคีรีรัตนิคม เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยมีพระอุปัชฌาย์คือ ท่านพระครูสถิตสันตคุณ วัดสถิตคีรีลม ตำบลยานยาว อำเภอคีรีรัตนิคม โดยมีพระกรรมวาจาจารย์คือ ท่านพระครูปาการสมานคุณ วัดปาการ ตำบลท่าขนอน และมีพระอนุสาวนาจารย์คือ ท่านพระครูมนูธรรมธาดา วัดถ้ำสิงขร ตำบลท่าขนอน หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านได้ภาคเพียรศึกษาหาความรู้ จนสามารถสอบได้นักธรรมเอก ณ สำนักเรียน วัดป่าการ อำเภอคีรีรัตนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระสมุเพิ่ม และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ท่านได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดสถิตคีรีลม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดสถิตคีรีลม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ในด้านการปกครอง ท่านได้ยึดถือกฎระเบียบในการปกครองวัดตามหลักพระธรรมวินัย นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ โดยท่านได้เข้ารับการศึกษาพิเศษ เข้ารับการอบรม พระธรรมทูต พระธรรมถึก พระครูแผนใหม่ จนมีความชำนาญในการบรรยายธรรม ซึ่งได้รับนิมนต์เป็นผู้บรรยายธรรมในที่ประชุมประจำอำเภออยู่เสมอ อีกด้วยท่านยังเป็นผู้รู้ในธรรมอันเห็นได้จาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ท่านได้เป็นพระครูสอนพระปริยัติธรรม แผนกธรรม สำนักเรียนวัดปาการ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ท่านได้เป็นเจ้าสำนักศาสนศึกษาวัดสถิตคีรีลม ซึ่งท่านได้ให้การสนับสนุนการศึกษาแก่บรรดาพระภิกษุสามเณรเป็นอย่างดี จนมีผู้สำเร็จการศึกษาแผนกธรรมอยู่โดยตลอด ทางด้านพุทธาคม ท่านได้ศึกษาจากหลวงพ่อพัววัดบางเดือน พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าท่านเป็นศิษย์เอกเพียงรูปเดียวของหลวงพ่อพัว วัดบางเดือน ซึ่งในยุคนั้นไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อพัววัดบางเดือน สุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สมัยหลวงพ่อพัวยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้มอบหมายให้พ่อท่านเอ็นลงจานแผ่นยันต่างๆแทนหลวงพ่อพัว ซึ่งถ้าพ่อท่านเอ็นไม่ใช่พระที่คงแก่เรียนแล้ว ท่านคงไม่ได้รับความไว้วางใจจากหลวงพ่อพัว ให้ทำการจานอักขระยันต์ต่างๆแทนท่าน และเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระครูสุคนทวิสิทธิ์ หรือพ่อท่านเอ็น หรือหลวงพ่อเพิ่ม ได้มรณภาพลงโดยอาการอันสงบ สิริอายุ แปดสิบหก ปี หกสิบแปด พรรษา ที่โรงพยาบาลคีรีรัตน์นิคม อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้วยโรคมะเร็งในเม็ดเลือด หลังรักษาตัวมานานเป็นเวลา หก เดือน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่